ต้อนรับคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นครับ Special Guest ของเราในค่ำคืนนี้เรียนเชิญเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ฮอตไม่แพ้นางงามเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีชาวบางแสนทุกท่านสวัสดีนะครับพี่ณวัฒน์ฮัลโหลกุหลาบ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ คุณรัศมีแขวันนี้ได้มาเป็น Special Guest กับ Miss Grand ชลบุรีครับ
เอาจริงๆก็คุ้นชินกับบางแสนพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะท่าช้างนี่ก็มาบ่อยมาประจำครับไม่ว่าจะมากับเพื่อนฝูงเอง
ครับผม
หรือว่ามากับครอบครัวด้วยครับ
ครับผม แล้วคุณรัศมีแขครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เราอยากจะมาเลือกสักคนหนึ่งให้เป็น Miss Grand ชลบุรีอะไรที่เราคิดว่าเป็นคุณสมบัติหรือว่านะครับ เป็นสิ่งที่น้องต้องมีเลยหลัก ๆ เลยของ Miss Grand ชลบุรีครับ
เอาจริงๆสำหรับแขนะฮะในการประกวดนะฮะแขคิดว่าตัวตนสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวตนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สื่อทุกอย่างจากภายในสู่ภายนอกครับแล้วก็มันจะทำให้เราได้รู้จักคนคนนั้นในแบบที่เขาเรียกว่าด้วยตัวตนของเขาจริง
อืม
ๆ ครับ
ครับผมอ่ะคุณรัศมีแขครับไหนๆวันนี้ได้มาเจอน้องๆของเราทั้ง สิบสอง คนแล้ว มีอะไรอยากจะฝากหรืออยากจะบอกน้องๆของเราผู้เข้าประกวดทุกคนไหมครับ
เอาจริง ๆ แล้วนะฮะสำหรับไม่จำเป็นต้องน้องๆนะครับหรือว่าใครก็ตามนะที่กำลัง ประกวดนะฮะหรือว่าที่จะได้เข้าร่วมประกวด
ครับผม
Miss Grand Thailand อยู่นะฮะก็อยากบอกว่ากุหลาบนะครับเพื่อนแขที่นั่งอยู่ตรงหน้านี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่แขต้องบอกเลยว่า วันนี้เราเห็นอิงฟ้านะฮะในเวอร์ชั่นที่เป็น หนึ่งดารานักแสดง
ครับผม
คนมีความสามารถ เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้น ทุกคนสามารถมาอยู่ในจุดนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้เต็มที่นะฮะตัวอย่างมีอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนสู้ๆครับ
ครับผมและนี่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับจาก Special Guest ของเราในค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นขอบคุณด้วยนะคร
ขอบคุณครับ ขอับคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
Enjoy the show นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ คุณรัศมีแขครับนะครับ Engfawaraha ผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand ครับ คุณเทเรซาชัยวิสุทธิ์ Vice President of Miss Grand International Organization และคุณณวัฒน์อิสระไกรศรีครับประธานกองประกวด Miss Grand Thailand และ Miss Grand International ครับ เรียนเชิญทั้ง สามท่านด้านบนเวทีเลยนะครับ เรียนเชิญนะครับ น้องอิงฟ้าคุณเทเรซาคุณณวัฒน์ครับ เรียกได้ว่าคุณณวัฒน์นี่เพิ่งไลฟ์เสร็จมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็มุ่งตรงมาที่จังหวัดชลบุรีที่บางแสนของเราเลยนะครับ เชิญทั้งสามท่านเลยนะครับ ทุกท่านครับ อีกครั้งครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอิงฟ้าคุณเทเรซาและคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านแรกของเราก่อนดีกว่า อิงฟ้าครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการประกวด Miss Grand ชลบุรีที่ท่าช้างบางแสนในค่ำคืนนี้
โหม่วนมากค่ะ คือจริงๆ นี่ไม่เคยพลาดสาขาของท่าช้างเลยสักที่หนึ่ง แต่ว่าบางแสนนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ ทาง พี ดี ชลบุรีด้วยนะคะ มิสแกรนด์ชลบุรีที่เอ่อเชิญฟ้าเนี่ยมาวันนี้ด้วย ก็หวังว่าแฟนคลับทุกๆคนที่มาก็จะสนุกแล้วก็ม่วนจอยกันไปด้วยในงานวันนี้ด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณอิงฟ้าครับมัมมี่ครับ เป็นยังไงบ้างได้กลับมาจังหวัดที่เรารักจังหวัดชลบุรี
ค่ะ กลับมาจังหวัดชลบุรีเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมา แล้วก็ <laughs> คุณพลอยเชิญมางานนะคะ คุณซาร่าก็เพิ่งเจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว <laughs> ขอแสดงความเสียใจนะแล้วก็แสดงความยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งวันนี้ <laughs> คือต้องขอขอบคุณคุณบอยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณบอยเนี่ยเราจะไม่ได้รู้จักสถานที่อ่าร้านอาหารที่มันอร่อยๆหลาย ๆ ร้านเลย นี่มันเป็นที่เขาเรียกอะไรเอ่อประสบการณ์สำหรับตัวเองอะนะคะ เพราะว่าเอ่อมาชลบุรีหลายรอบตั้งแต่แต่คุณบอยเนี่ยช่วยงานเราตั้งแต่ Miss Grand Inter ต่อเนื่องมาจนกระทั่งทำของตัวเอง Miss Grand Thailand ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมัมมี่ครับ และขอเชิญคุณณวัฒน์ครับ
อ่า โอเคนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมเอาตื่น สวัสดีนะครับพี่เสงสวัสดีพี่ออสแล้วก็ทุกๆท่านด้วยไม่น่าเชื่อครับอยู่บางแสนเจอคนเชียงใหม่เจอคนขอนแก่นนะฮะเออไม่น่าเชื่อเป็นไปได้นะฮะเขาเรียกว่ารวมสตาร์อยู่ที่นี่นะฮะก็ต้องขอให้กำลังใจคุณบอยเนาะที่ <coughs> ทำงานเยอะประกวดไปเรื่อยเปื่อยเยอะแยะผู้ชงผู้ชายผู้หญิงประจำจังหวัดเด็กน้อยเอาหมดนะอะไรมีเงินบอยบอกเอาหมดนะฮะโอเคก็ขออวยพรให้รวยๆขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะครับและมีผู้สนับสนุนมากขึ้นอย่างน้อยๆก็มีสหฟาร์มอยู่ใกล้ๆเกาะไว้ แล้วก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องๆเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็ถือว่ามาพักผ่อนเขาประกวดกันวันนี้ได้ข่าวมาตั้งสี่วันแล้วใช่ไหมฮะพอหลังอย่าเอางบประมาณไปให้พวกนี้เยอะเอากำไรเก็บไว้ก็ส่งกำลังใจให้มิสแกรนด์ชลบุรีด้วยวันนี้ก็น้องๆก็ enjoy ตามสไตล์ริมชายหาดเพราะฉะนั้นการประกวดก็อาจจะแบบแพลตฟอร์มเป็นแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องสนุกกับการประกวดนะฮะใครมงลงก็รีบขายของไม่อยากจะคุยเมื่อวานขายได้สี่ล้านหกบน TikTok เนี่ยขายมาสองชั่วโมงอยากขายมากแต่ว่ายังไงคุณบอยสำคัญกว่าสองชั่วโมงได้เจ็ดแสนเจ็ดเองอะโอ้ย โอเคหยอกหยอกหยอกก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น จะขับเคลื่อนทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นมิสแกรนด์ยุคใหม่ของเราจะต้องอาหาเงินเก่ง ขายของเก่ง แล้วก็มีหัวเป็นนักธุรกิจคือ B ที่ สี่ ก็จะต้องมีความสำคัญ Body Beauty Brain และ Business ต้องไม่พลาด ขอส่งกำลังใจอีกครั้งเราขอให้ประสบความสำเร็จขอบคุณทุกท่านขอบคุณผู้สนับสนุนครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับทุกท่านครับ อีกครั้งครับขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้าคุณเทเรซ่าและคุณณวัฒน์ด้วยนะครับสำหรับ
ขอบคุณค่ะ
Special Guest ของเราในค่ำคืนนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้ง สาม ท่านด้วยนะครับ Enjoy the show นะครับเอาละครับทุกท่านต่อไปครับขอเชิญน้องอิงฟ้าครับในการมอบสายสะพายประจำตำแหน่งครับ รวมถึงขอเรียนเชิญนะครับ คุณเทเรซ่าครับเป็นตัวแทนในการมอบช่อดอกไม้ครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือ Miss Grand ชลบุรี สองพันยี่สิบห้า ครับ มิวอรพัสยาสุขใส